สวัสดีครับวันนี้สวนอิ่มสุขพาชม แก้วกาญจนาหรืออโกนิมาพืชในตระกูลอโกนิมาหรือ แก้วกาญจนานะครับวันนี้ พาชม พืชที่มีชื่อว่า บัลลังก์เงินนะครับบัลลังก์เงินบัลลังก์เงินนะครับเนี่ย อาจจะไม่สวยเท่าไหร่เพราะโดนแมลงกัดนะครับ ลักษณะของใบ พืชตระกูลอโกนิมานี่เป็นพืชมงคลทุกประเภทนะครับ ลักษณะสวยงามนะครับ ใบก็อาจจะถือว่าด่างก็ได้นะครับมีสีขาว อยู่กลางใบนะครับเรียวสวยงามนะครับ เหมาะสำหรับที่จะ ปลูกในกระถางโชว์นะครับ ไว้ดู ที่สวนอิ่มสุขนะครับถ้าอยากชม ก็ เชิญได้นะครับ เรามีพืชหลากหลายให้เลือกชมนะครับ สำหรับจะซื้อก็ มีบ้างเล็กน้อยนะครับแต่ส่วนมากก็ ยังไม่ได้ขยายเพื่อขายนะครับแต่ถ้ามาถึงสวนก็มีแบ่งครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็แนะนำแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปก็จะเป็นไม้ประเภทอื่นนะครับสวัสดีครับ